ชักกระดุกชักกระดิกอยู่อย่างนั้นชักกระดุกชักกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยก็มันรักเธอ ชักกระดุกชักกระดิกไปจากฉันชักกระดุกชักกระดิกไปหาเธอเอะอะเอะอะก็จะไปถ้าเจอเมื่อ
ค่าฉีดยากันยุง หืม ยุงยุง วันนี้วันของลูกว่า
นานๆนานๆจะได้มานั่ง รอเซเว่น
ไปไม่ถึงอ่ะ ไปไม่ถึงเข้ามาหน่อย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งค่ะใครกำกับอยู่คะเนี่ย
อ๋ออันนี้เราถ่ายเรื่องอะไรฮะเนี่ย
ถ่ายเรื่องอะไร
อ๋อละครอะไรฮะ
ผู้กำกับอยู่นี่เนี่ย
ผมผู้จัดแล้วครับ
นี่
ที่ชื่อว่า คืออันที่มาถ่ายถ่ายงานละครอ่ะ
นินทาเธออยู่เธอเดินมาทำไมเนี่ย
วันนี้อยู่กับสาวๆครับ
กำลังนินทาอยู่เลยเนี่ย
อันนี้สาวลูกอันนี้สาว
สาว
สาวแก่
อยู่กับสาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เมงเมงเมง
อ๋อถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ ร้อนเสร็จถ้าร้อนก็เซ็นชื่อไปก่อนเลยนะ
รางวัลที่หนึ่ง
เออ
ได้แก
ต้องได้บ้างแหละ
ไม่
ถูกหรอกรางวัลที่หนึ่งมันอยู่กับผม
เฮ้ยอยู่กับเจน
ไม่จริง อยู่กับเจนเนาะ
ใช่
ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ
ไม่
ดี เอ็น เอ มือติดอยู่ในใบแล้ว ดี เอ็น เอ
คุณเจนคะ คุณเจนคะ
อะไรคะ
ชื่อเต๋าค่ะ
ผมนี่หน้าใสเป้ง
นี่ลูกค้าพี่แป้ง
คนนี่หาย
นี่ เด็กพี่แป้ง เด็กพี่แป้งอย่างนั้นเลย เด็กพี่แป้งอย่างนั้น
โอ้โหอะไรเงี้ย จริงผมเห็นภาพที่สา กำลังพูดแบบนั้นอยู่
พูดว่า
คนยังไง
ทำไมเล่นอย่างนี้วะอะไรเงี้ย นึกภาพไม่ออกเลย
ชั่วโมงเท่าไหร่คะคนนี้
ครับห้าหมื่นห้าหมื่น
วันวันนี้นวดฟรีค่ะ เพราะว่าพี่ปูถูกหวย เอ้ยถูกลอตเตอรี่
ไม่ทันแล้วป่ะ
คนละคน คนละคน
โหแบบ
โอ้โห
ตึงมาก
ขอขอยืมมือนวดหน่อยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ผังผืดผังผืดกองตามตามอายุอะเนาะ
มีการนะ มีการบอกแม่นะมิกนวดให้สบายสบายนะ
อ้าว
อ้าว
ทั้งเรื่องแน่
แม่เลย
ว่าเพิ่งได้พักเหรอ
ไม่อะไรนะ
เพิ่งได้พักเหรอ
เพิ่งได้พัก
ทั้งวันเนี่ย
พักแบบสั้นๆ พักเป็นสั้น
มีดอกไม้มั้ย
ๆไปเก็บมาจากไหนอะ
หน้าห้องน้
ไปเด็ดของ
วันวันนี้ค่าแรงสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำด้วยนะสามร้อย
ต่ำเลยนะ